พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ชำระพี่น้องของเราทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าล้างชีวิตของพี่น้องทุกคนในห้องประชุมนี้และในออนไลน์ด้วยทุกคนที่อาจจะมีความคิดที่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นสูงกว่าคนอื่นใหญ่กว่าคนอื่นรวยกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นแน่กว่าคนอื่นคิดว่าตัวเองถ่อมใจกว่าคนอื่นคิดว่าตัวเองสำเร็จแล้วและคนอื่นยังไปไม่ถึงไหนสิ่งเหล่านี้ขอพระเจ้าชำระพี่น้องของเราให้สะอาดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้ความถ่อมใจก่อกำเนิดขึ้นเพราะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมีความถ่อมใจอยู่ในนั้นพระบิดาเจ้าเราทุกคนเสมอเหมือนอยู่ในระนาบเดียวกันเพราะพระเยซูคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดยอมถ่อมพระองค์ลงมาเป็นสหายของเราดังนั้นในโลกฝ่ายวิญญาณไม่มีใครสูงกว่าใครแล้วมีแค่เรากับพระเจ้าเราเป็นสหายของพระองค์และเราอยู่ในพระกายของพระเยซูเราเสมอเหมือนเท่ากันอวยพรพี่น้องทุกคนจะหลุดพ้นจากการครอบงำของวิญญาณแห่งการแบ่งชนชั้นวรรณะออกไปจากท่ามกลางเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้ความรักของพระองค์ดำรงอยู่เสมอต่อกันและกันจนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาขอพระองค์ช่วยเราทุกคนที่จะหลุดพ้นจากโครงสร้างเดิมที่เราเคยอยู่ในคริสตจักรต่างๆที่คิดว่าคนอื่นนั้นใหญ่กว่าเราที่คิดว่าเอ่อเรานั้นใหญ่กว่าคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เราเปลี่ยนความคิดเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะพระเยซูทรงตรัสไว้ว่าคนทั้งหลายที่จะเป็นผู้นำผู้อื่นนั้นจะต้องรับใช้ทุกคนขอพระเจ้าช่วยเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ใดที่ใหญ่ที่สุดในท่ามกลางพวกท่านจงรับใช้ผู้อื่นขอพระองค์ช่วยเราด้วยที่เราจะถ่อมใจมอบชีวิตแก่ผู้อื่น